ปั้นครับ นี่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 อะไรเอ่ย หืม น่าอ่ะให้คุณแม่หน่อย เก่งจังเลยอ่ะ เก่งจังเลย ไหนไหนใส่ชามนี้ใส่ชามให้คุณแม่หน่อย ใส่เก่งจังเลยอ่ะเก็บใส่ชามครับขอบคุณครับเลย เก็บใส่ชามคุณแม่หน่อยนะ เก่งจังเลยอ่ะใส่ชามใส่ชามคุณแม่หน่อย ไหนใส่ชามสิ ไหนชามอยู่ไหน น่เก่งไหนจะหมดยังไหนดูสิอู้เราจะหมดแล้วเหรอ นี่เดี๋ยวดูสินี่ดูสิ เอ๊ะใส่ก่อน ใส่ยังครับ นี่ดูสิ จะหมดยังสิ จะหมดยัง เบื่อแล้วเหรอ เนี่ย ใส่ยัง หน้ามึนนะหน้ามึนมึนแล้วมึนแล้วอะ เก็บยางช่วยเก็บเลย ช่วยเก็บยาง ไหนข้าวปั้นบ๊ายบายข้าวปั้นบ๊ายบายกันข้าวปั้นบ๊ายบาย เอ๊ะอะไรอะ อะไรไหนดูสิอะไรอะ เอ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะบ๊ายบาย